สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้ จ.เจริญทรัพย์ฟาร์มครับเหมือนเดิมนะ เดินชมฟาร์ม นะครับวันนี้พูดถึงเรื่อง ไก่ที่ฟาร์มนะครับตอนนี้ก็เริ่มเช็ค นะครับได้แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะชมคลิป นะครับก็ เชิญเข้าไป ในกลุ่มนะฮะทาง บ้านเขียวนะครับผม เข้าไปดูกันนะครับว่าแต่ละพ่อแต่ละแม่นั้น ฝีมือฝีไม้ลายมือเป็นยังไงนะครับ ส่วนใหญ่ ผ่านนะฮะดีเลยนะครับผม ก็เลย จะมาแนะนำ เพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ช่วยกันเข้าไปดูเข้าไปคอมเมนต์กันนิดนึงนะฮะว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับพูดคุยกันนะครับคนในกลุ่มยังไม่เยอะนะฮะตอนนี้ก็ ร้อยคนถึงหรือยังไม่รู้นะฮะ ก็มี สวยๆนะครับหลายตัวนะครับ ก็ครอบเอาไว้ แล้วก็ไว้ แบ่งกับ เอฟ ซี นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังที่ยังไม่ได้จับนะครับก็มีนะครับก็จะเป็นพวก ข้างหลังนะฮะ ไอ้เจ้าแจ้นะครับ ถ่ายอะไรไม่ได้นะครับเรื่องนี้เพราะว่า โดน เตือนไปสองครั้งนะครับถ้ามีอีกครั้งหนึ่งก็คงจะไม่ได้เจอกันแล้ว นะครับผมก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อนนะฮะ ช่วยกันดูช่วยกันอะไรนะครับให้ดูหน้าคนไปก่อนนะครับ ก็ ไก่นะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผม ก็พี่น้องก็ดูแลรักษาสุขภาพไก่ด้วยนะครับ ส่วนที่ฟาร์มก็มีปัญหานะครับ ก็เป็นหวัดบ้างน้ำมูกบ้างอะไรเนี่ยฮะ ไม่เป็นไรครับรักษากันไปนะครับผม ตอนนี้ เริ่มดีนะครับ ลูกค้าเอาไปก็ พอใจนะครับ กลับมาซื้อกลับมาอุดหนุนกันใหม่นะครับด้วยความน่ารักนะครับเห็นไอเยียไหมครับด้านหลังนะฮะ อันนี้ชุดผสมลูกฟาร์มนะครับ ก็ แอบขายไปบ้างแล้ว <laughs> แล้วก็ไปส่งเสียมั่งนะครับผมส่งเสียบ้างนะครับส่งเสียไป ชุดหนึ่งนะฮะเสียก็กันเอง นะครับ อย่างที่เรา ลงทุนไปก็เออ รู้สึกว่าเสียแกก็ ดูแลเรานะครับพ่อไก่ก็ ให้มานะครับก็เจ้าลูกชายเจ้ากองโจรนะครับที่ผมทำคลิปไปก็เบอร์ศูนย์ศูนย์เก้าเก้านะครับ ตัวนั้นเกิดที่โกเซมฟาร์มนะครับเสียเอามาปั้นนะครับแล้วก็ ขนมันผุหลุดถ่ายนะครับก็เลย นำมาเป็นพ่อไก่นะครับแล้วก็ ล่าสุดก็เป็นเจ้าแดงมีโชคนะครับ ตัวนี้ก็ ชน เอ็ม นะครับก็ ชนะ สอง เอ็ม หนึ่งครั้งแล้วก็ เหมือนว่าจะ เหมือนว่าจะแพ้หนึ่งครั้งนะครับ ก็เงิน เอ็ม เหมือนกันนะครับ ก็นำมาทำพ่อครับไก่เคยผ่านสนามมาตรฐานมาแล้วนะครับก็ชนแพงมาแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเหมาะนะครับแก่การทำเป็นพ่อพันธุ์ นะครับผมเราก็ แม่ไก่เรามีนะครับที่คัดเอาไว้นะครับสายดังๆหรือว่าสายเก่า ที่เราเอ่อนำมา เข้ามานะครับแล้วก็สายที่เราคัดขึ้นใหม่นะครับพวกเป็นลูกเจ้าโกฮังนะฮะ ลูกเจ้าโกฮังก็ฝีมือดีนะครับผม นะครับที่ผมทับเอาไว้นะครับตอนช่วงที่มาใหม่ๆนะครับแต่ว่าของเสียก็ต้องปล่อยเขานะครับต้องให้เขานะครับผม ส่วน ตอนเล็กๆก็แบ่งมั่งครับค่าอาหารนะครับคิดว่าแกคงไม่บ่น <laughs> เดี๋ยว ต่อไปนี้ก็คงจะได้ มีตัว นี่นี่นี่กำลังคึกเลยครับนี่นี่นี่ลูกชายปิ่นคีรีครับปิ่นคีรีชุดนี้ดี นะครับปิ่นคีรีชุดนี้ดีเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ลูกค้า เอฟ ซี นำโอ้โหจะให้ดูก็ไปซะแล้วนะครับผม ปิ่นนะฮะ สีนี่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 สีแบบนี้ครับตอนนี้ครอบไว้มีหลายตัวนะครับผมสำหรับ พี่น้องนะครับที่ สนใจจะดูตัวนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับผมผมอาจจะปักลิงก์เอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าตามไปดูตามโพสต์เก่าๆนะครับไม่งั้นก็แอดมาที่เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผม เพิ่มเข้าไปนะฮะ ก็ พบกันใหม่นะครับนานๆทำทีนะครับช่วงนี้ที่ร้านถ่ายรูปพระก็ ที่ร้านพระก็งานเยอะนะครับเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้พี่น้องฟัง กันเรื่อยๆนะครับผม นะครับเจ้าจอเจริญทรัพย์ครับสวัสดีครับ